ว้าว ฮัลโหล น้ำให้พ่อกินดิ
แก้วแม่ เข้าไปดูอาหารในท็อปดีกว่าท็อปมันจะมีพวกอาหารสำเร็จรูปแล้วพวกเอา พ่อไปปะอยู่นี่อ่ะเดี๋ยวจะเข้าไปเดินในท็อป
เราไม่รู้จักอะไรคือครับ
ท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตที่จะมีพวกอาหารสำเร็จรูปอ่ะที่จานสตาร์ท50 บาท
โอ้ไปสิพ่อชอบมักกะโรนีอ่ะ นี่ food court ของอะไร อะไรนี่แหละ เขาเรียกอะไร ก็โอเค แค่นี้เดี๋ยวมันมีลิขสิทธิ์ ลุงไทยเฉพาะ
โห
ลุงกับป้า
ข้าวเนื้อตุ๋น75
ลุงไทยเพราะลุงกับป้าลุงไม่ถ่ายคนอื่น ลุงถ่ายเฉพาะเป็ด ลุงไม่ถ่ายคนอื่น เพราะว่า มันจะมี
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูตุ๋น50
ไม่รู้ว่าไม่
โอ้ยกินยาโยอิดีกว่า
ยาโยอิเป็นยังไง ไม่รู้จักนะ เราไม่รู้จัก
เนี่ยเข้านี้ลูก เนี่ยข้าวหน้าซาบะ 89 บาทอุ้ยน่ากินนะ89 บาท
เออเอาสิ เดี๋ยวหมดนะ เดี๋ยวหมด
เข้าไปดูข้างในก่อนไม่หมดหรอก
เดี๋ยวหมด หมดแน่ มีแค่2 อัน อ้าวเจอลิขสิทธิ์เพลงเข้ามา